สวัสดีครับกลับมาพบกันในคลิปรายเดือนเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เดือนนี้มีปรากฏการณ์ดาวใหญ่ย้ายอีกแล้วนะครับก็คือดาวพระพฤหัสประธานของดาวศุภเคราะห์จะย้ายในช่วงปลายเดือนเดี๋ยวผมก็จะทำคลิปแยกนะครับเฉพาะดาวพระพฤหัสให้อีกทีนึง อย่างไรเข้ามาดูภาพรวมในดวงชะตาในเดือนมีนาคมนี้กันก่อนว่าดาวที่ส่งผลในดวงชะตาเดือนนี้มีอะไรส่งผลด้านใดกันบ้างเรื่องใดกันบ้าง รับฟังรับชมกันได้เลยครับ ใครทำอะไรก็ได้อย่างนั้นแหละ กรรมของใครของมันวิ่งมาให้ผลของมันเองไม่ต้องไปผูกเวรผูกภัยกับใครหรอก หลวงปู่ล่าเขมปัตโต อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมครูยอพยากรณ์ดาวเล่าชีวิตแล้วก็ทีมงานทุกๆคนด้วยนะครับ ลัคนาราศีพฤษภในช่วงจังหวะเดือนมีนาคม ถ้าเราจะขอพูดถึงในเรื่องของการงานก่อนโดยภาพรวมนะครับไม่ว่าคนที่ทำงานประจำหรือว่าทำงานอิสระอิสระก็คืองานส่วนตัวนะครับ ถือว่าเป็นไปในแง่บวกเพราะว่าดาวของคู่ธาตุนะครับคู่ธาตุเนี่ยคือพระพุธกับพระศุกร์โคจรมาร่วมเรือนกันในเรื่องของกรรมะคือการงานเรียกว่างานทำสำเร็จดีมีความเจริญดีมีความเป็นปึกแผ่นมั่นคงดี งานในเดือนเดือนนี้นะครับอาจจะมีงานใหม่ๆเข้ามามากหน่อยนะสำหรับคนที่ทำงานประจำเนี่ยมีงานใหม่ๆเข้ามามากหน่อยต้องประชุมกันมากหน่อยประชุมและปรึกษาหารือกันแล้วก็จะเป็นผลที่ดีให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภ แถมดาวเจ้าเรือนการงานเนี่ยโคจรมาทับลัคนานะครับซึ่งดาวเจ้าเรือนการงานคือดาวพระราหูพระราหูเนี่ยทับลัคนาตั้งแต่ต้นปีเลยนะเรื่อยไปจนถึงปลายปีเรียกว่าพฤษภเนี่ยงานเข้าตลอดมามีงานเข้ามาให้แก้ไขปัญหาอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับ แต่ทีนี้ที่ต้องแบ่งเป็นสองภาคส่วนอิสระกับงานประจำเพราะว่าในส่วนของงานประจำเนี่ยดาวพระอังคาร มาจากเรือนของ วินาศนะ นะครับมาจากอีกเรือนหนึ่งของวินาศนะของดวงชะตาพอโคจรมาทับลัคนาปุ๊บ หลายๆคนมีความคิดเบื่องานและอยากจะออกจากงานมาทำอาชีพอิสระในช่วงจังหวะเดือนนี้เลยนะ แต่ดาวเนี่ยนะครับเข้ามาตั้งแต่ช่วงกุมภาแล้วนะเลยมีความคิดแบบครุกรุ่นเลยนะครับครุกรุ่นว่าโอ้โหทำไมรู้สึกงานช่วงนี้มีเข้ามามากมีแต่เรื่องปวดหัวเข้ามามาก เลยอยากพลิกตัวเองนะครับไปทำงานอิสระนะ ก็เลยมองแบบนี้ก่อนว่าคนที่ทำงานประจำลองเพิ่มเติมดูนะครับว่าพอมีงานเข้ามาตลอดทั้งปีเนี่ยลองหางานพิเศษเพิ่มเติมเข้ามา และไม่ต้องกลัวนะครับว่ามีงานมากขึ้นแล้วเนี่ยจะทำไม่ไหวทำไม่ทัน ทำไหวนะทำทันด้วยและทำออกมาประสบความสำเร็จดี ดูจากอะไรที่ประสบความสำเร็จดีก็ดูจากการงานเนี่ยที่มีดาวธาตุน้ำเข้าไปร่วมเรือนนะ ดาวคู่ธาตุเนี่ยพอไปร่วมเรือนใครนะครับเขาเรียกว่าต้องขยันนะเพราะดาวคู่ธาตุเป็นดาวของการเพิ่มผลประโยชน์และเพิ่มรายได้ให้กับดวงชะตาแล้ว นั้นเดือนมีนาคมลุยเลยนะครับหางานพิเศษเพิ่มมาใจเย็นอย่าเพิ่งคิดออกไปซะก่อนนะเพราะดาวมันมากระตุ้นให้มีอารมณ์ไงครับว่าเฮ้ยงานประจำฉันมันหนักเกินไปหรือเปล่าทีนี้อีกส่วนส่วนหนึ่ง ดาวพระอังคารกับดาวพระราหูเนี่ยก็เป็นดาวคู่ธาตุลมนะโคจรมาทับลัคนาของชาวพฤษภอีกในเดือนมีนาคม ร่วมเรือนกันเป็นไปในลักษณะแบบนี้ตลอดทั้งเดือน ดาวสองดวงนี้นะครับเป็นดาวของความเป็นอิสระนะครับ เลยทำให้แบบว่าอยากจะออกไปทำนู่นทำนี่ผมจึงมองว่าใจเย็นก่อนทำงานพิเศษไปก่อน จะได้มีรายได้เข้ามาหลายๆช่องทาง เสริมความมั่นคงเสริมเศรษฐกิจให้กับชาวพฤษภเองนะครับ สามารถทำได้ทั้งนั้นนะครับทั้งงานประจำงานอิสระ นะทีนี้งานประจำก็เลยมองว่าหางานพิเศษเพิ่มแทน งานประจำเนี่ยปัญหาหลักๆของงานประจำของคนที่ทำงานออฟฟิศคืออะไร หัวหน้างานนะ หัวหน้างานเนี่ยนะครับเป็นปัญหาหลักของชีวิตเราเลย ถามว่า งานนี้ที่ฉันทำอยู่เนี่ยฉันก็รัก ทำไมและเมื่อไหร่ปัญหาจากหัวหน้างานซึ่งเราเนี่ยนะครับจะไปสู้บารมีของเขาเนี่ยไม่ค่อยได้ จะหมดไปเมื่อไหร่ ก็บอกว่าใจเย็นๆก่อน เดี๋ยวประมาณช่วงปลายปลายเดือน ดาวพระพฤหัสนะครับพระพฤหัสเนี่ยมาร่วมเรือนกับ ดาวพระเสาร์อยู่นะพอพระฤหัสกับเสาร์มาร่วมเรือนกัน พระฤหัสเป็นดาวสุภเคราะห์พระเสาร์เป็นดาวปาปเคราะห์มาสู้กันแล้วไงมาสู้กันสู้กันในช่องไหนมาช่องสุภะช่องสุภะคือ หัวหน้างาน เลยทำให้มีเกณฑ์มีโอกาสสร้างความตึงเครียดนะสร้างความตึงเครียดต่างๆนานาให้กับพฤษภอยู่ตลอดทั้งเดือนแต่ปลายเดือนพระฤหัสจะย้ายออกไปแล้วนะครับดาวพฤหัสใจโคจรย้ายออกไป พอพฤหัสย้ายออกไปเป็นยังไง ก็กลายเป็นว่าความขัดแย้งต่างๆ ปัญหาต่างๆทางความคิดที่ไม่เข้ากันไม่เข้าใจกันเนี่ย จะเริ่ม ดีขึ้น อันนี้เวลาจะโทษไปโทษดวงดาวนะต้องโทษดาวไม่ต้องโทษหัวหน้าไม่ต้องโทษตัวเรานะครับ พอดาวมากระตุ้นให้มีปัญหามันก็จะมีปัญหาไงเดี๋ยวพอดาวย้ายออกไปแล้วปัญหาต่างๆก็จะ เหมือนละครอ่ะจะเริ่ม happy ending แล้วในตอนจบในตอนท้าย ดังนั้นนะครับใครที่คิดที่จะ ขยับขยายตัวออกไปทำงานอย่าลืมนะทำงานแค่งานพิเศษไปก่อนเพราะว่าช่วงจังหวะเศรษฐกิจต่างๆนานาเนี่ยนะครับ ยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ในรูปแบบดวงรวมนะ ก็เลยทนอีกสักสิ้นเดือนหลายๆอย่างก็จะจูนกันเข้ามาและปรับตัวกันเข้ามาให้ดีขึ้น ทีนี้เรามาพูดถึงอาชีพอิสระอาชีพอิสระก็คือทั้งฟรีแลนซ์ด้วยทั้งธุรกิจส่วนตัวด้วยนะก็เรียกว่าเดือนมีนาคมเป็นช่วงจังหวะเดือนเข้าฝักเข้าฟอร์มนะครับทำอะไรก็ประสบผลดีประสบความสำเร็จ งานใหม่ก็เข้ามานะแต่มามาพร้อมกับปัญหาแหละนะครับเวลาจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็จะมีปัญหาก่อนเสมอ แต่ทีนี้เนี่ยลุยได้นะครับสู้ได้เพราะฉะนั้นคนที่ทำงานอิสระก็เรียกว่าเข้าฝักเข้าฟอร์มจะทำอะไรก็เหมือนมีโชคนะครับจะไปจับงานนี้จะไปประมูลงานนี้แข่งกับคนนั้นคนนี้ก็มีโชคดีๆเข้ามาตลอดทั้งเดือนด้วยนะครับก็เลยเป็นกำลังใจว่างานหนักยิ้มรับเลยนะยิ้มรับเลยเพราะเป็นฐานชีวิตฐานมั่นชีวิตเลยให้มีรายได้ที่สูงขึ้นข้อสรุปแล้วเนื้องานในทุกสายกลุ่มอาชีพทำดี งานมีเข้ามามากลุยเต็มที่งานพิเศษหาได้ปัญหาจากหัวหน้างานเดี๋ยวจะจางลงค่อยๆลดลงไปแล้วนะครับกับร้ายกลายเป็นดีเข้ามาสร้างความผูกพันให้กับ ลัคนาพฤษภดียิ่งขึ้น มาดูเรื่องอื่นกันบ้างนะครับ เรื่องของ เคราะห์บ้างอุบัติเหตุบ้างมีเข้ามาไหม เคราะห์อุบัติเหตุเนี่ยนะครับเราก็เห็นเลยพระอังคารมากุมลัก เดี๋ยวพอพระอาทิตย์ขึ้นมายกขึ้นมากลางเดือน ยกใส่ละใส่ดาวพระอังคารอาทิตย์กับอังคารนะครับ ก็เป็นในเรื่องของมีเคราะห์ดังนั้นนะครับ พฤษภเองจะเดินทางไปที่ไหนระมัดระวังหน่อยนะครับบางทีเกิดเหตุโดยบังเอิญทะเลาะกันโดยบังเอิญก็ได้ ตกยางออกอุบัติเหตุขับรถเร็วการใช้ความเร็วหกล้มในบ้าน นะมาเป็นระลอกระลอกเลยงานดีนะแต่เคราะห์มาและเคราะห์มา สรุปนะเคราะห์มีไหนบอกว่าดวงฉันดีนะงานฉันดีทำไมฉันมีเคราะห์เหมือนคนละเรื่องกันแยกส่วนกัน มาพูดถึงเรื่องโชคลาภกันบ้างนะครับ โชคลาภเนี่ยนะครับเราก็ต้องดูจากดาวของโชคลาภ โชคลาภรวมก็คือดาวพระราหูนะครับโคจรมาทับลัคนาลัคนาพฤษภแล้ว และจะอยู่แบบเนี้ยนะไปตลอดทั้งปีเลยถามว่า ราหูเข้ามาราหูเป็นในเรื่องของโชคแบบ โชคที่คาดหวังกันนั่นแหละนะครับพอพระอังคารโคจรเข้ามาร่วมเรือน ลัคนาพฤษภจึงเป็นอีกหนึ่งในลัคนาที่มีโอกาสโชคดีมีโชคสำเร็จ ตามบุญตามกุศลที่เรานั้นได้สร้างเอาไว้ จะมากจะน้อยนั้นอยู่ที่บุญที่กุศลที่เคยสร้างเอาไว้ด้วย แต่ถ้าดูจากดาวแล้วเนี่ยถ้าใครบุญหนาๆเนี่ยเขาเรียกว่าโชคใหญ่นะครับมีโชคใหญ่เข้ามาแล้วในดวงชะตา ดังนั้นนะครับใครที่เป็นคนดีทำกุศลทำบุญบารมีมาดี เดี๋ยวจะเริ่มยิ้มได้แล้วเออเดือนนี้ฉันมีโชคก็เลย ออกคำพยากรณ์นะว่าลัคนาราศีพฤษภ มีเกณฑ์มีโชคเข้ามาในเดือนมีนาคมนี้ตลอดทั้งเดือนความจริงเข้ามาตั้งแต่ช่วง กุมภาแล้วนะครับ เรียกว่ามีทั้งโชคมีทั้งเคราะห์โหน่ารักจริงๆมาดูในส่วนต่อไปบ้าง ในเรื่องของความรัก นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวของโชคดีให้พฤษภด้วยนะครับ มองว่า เป็นช่วงจังหวะอยู่เฉยๆเขาก็รักคนมันจะมีความรักนะครับอยู่เฉยๆก็มีความรักเข้ามาเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะราศีไม่ว่าจะลัคนาพฤษภเนี่ย เดือนมีนาคมเป็นจังหวะที่งดงามนะความรักเนี่ยคนโสด มีโอกาสพบเจอเจอคนเข้ามานะครับแล้วเขาเข้ามาหาเราเองด้วย อยู่เฉยๆนิ่งๆนะทำตัวสวยๆหล่อๆเอาไว้ เดี๋ยวมีเกณฑ์มีคนเข้ามาพบหามาพบมาเจอมาเจอกันนะครับคนโสด แล้วคนที่มีคู่ครองแล้วล่ะ คนที่มีคู่ครองความรักแล้วเนี่ยนะครับก็มองว่า มีถ้าใครทะเลาะกันเนี่ยมีโอกาสตั้งต้นใหม่นะครับหรือว่าความรักนั้นสุกงอมนะยังมองเป็นไปในแง่บวกให้กับดวงชะตาอยู่ โดยเฉพาะช่วงต้นต้นเดือนนะครับมียังเป็นช่วงจังหวะมีโอกาสพบเจอเจอโดยบังเอิญหรือว่าถ้าเจอแล้ว อยากจะให้ใครเนี่ยนะครับเข้าไปประสานงานติดต่อกันหน่อยนะ ก็จะได้เริ่มต้นกันแล้วนะครับเริ่มต้นความรักเริ่มต้นความสมหวังต่างๆนานากลับเข้ามา เลยมองว่า ทั้งคนโสดพบคู่ได้คนไม่มีคนมีคู่แล้วก็ หวานซึ้งกันต่อไปเรื่อยๆนะ ขออนุญาตนำคำสอนหลวงพ่อจรัญ โง่ไม่เป็น เป็นใหญ่ ยาก ขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทวดาอารักษ์ทั้งหลายช่วยปกปักรักษาให้ทุกๆลัคนาราศีประสบแต่ความเจริญพ้นภัยทุกประการ มีแต่ความร่ำรวยเข้ามาตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ครับ